ตำรวจคุมตัวนายประสิทธิ์เจียวก๊กผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนไปฝากขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพหลังศาลยกคำร้องขอประกันตัวเจ้าตัวลั่นขังได้แต่ร่างกายแต่อุดมการณ์ยังเหมือนเดิมพรุ่งนี้คนที่ศรัทธาจะเปิดเผยความจริงยืนยันถูกพนักงานฉ้อโกงมีหลักฐานเป็นใบแจ้งความ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเผยได้รับการจัดสรรวัคซีนโควิด -19 เพื่อกระจายให้ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 จำนวน 6 ล้านโดสโดยในเดือนมิถุนายน 1.5 ล้านโดสในพื้นที่กรุงเทพและเดือนกรกฎาคมอีก 4 ล้านโดสในพื้นที่กรุงเทพและ 9 จังหวัดเขตเศรษฐกิจอื่น ทั้งนี้ให้สถานประกอบการแจ้งรายชื่อและเชื่อมโยงข้อมูลแอปพลิเคชันหมอพร้อมขณะที่สบคกทมเห็นชอบให้เลื่อนการเปิดภาคเรียนเป็น 14 มิถุนายนโดยระหว่างรอเปิดภาคเรียนจะเร่งฉีดวัคซีนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาให้ครบถ้วนโดยเร็วปตท.และบางจากประกาศปรับขึ้นราคาขายปลีกน้ำมันทุกชนิดทั้งกลุ่มเบนซินและดีเซล 50 สตางค์ต่อลิตรยกเว้น E85 ปรับขึ้น 30 สตางค์ต่อลิตรมีผลตี 5 พรุ่งนี้
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่สูตร Everfresh รู้สึกเย็นสดชื่นยาวนาน 60 นาที